เราอยู่กับคลื่นแม่เราเราก็ได้รับพลังงานบวกเหมือนกันค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นคลื่นสวดมนต์ตลอดเวลานะคะเนี่ยแค่คลื่นหัวเราะแบบนี้ค่ะคือพลังงานชั้นเลิศแล้วลูกนะคะ yes พี่บีมบอกนะ สาธุสนุกสุขสาระบวกบันเทิง <laughs> ขอบคุณกันลูก เขาเรียนแบบลูกเขาเขาสนุกมากเลยเฮ้ยถ้ามาดามสุดีกว่า เดี๋ยว นี่นี่เสื้อแม่มันเป็นแค่นี้นี่ลูกเห็นไหมแต่ว่าเวลาไปไหนมันต้องดึงอย่างเงี้ยถ้าเราไปไปไปกินข้าวไปดินเนอร์น่ะไม่งั้นมันไม่เซ็กซี่นะลูกนะมันไม่ใช่ไฮโซนะคะนี่ นะมันจะต้องย่นย่นตรงนี้นิดนึงแมวมา <laughs> เมื่อกี้ก็ทำท่าแมวด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวนะคะ <coughs> วันนี้ไม่ทำอะไรอะ <laughs> เรียนแบบลูกๆไป เดี๋ยวนะ แมวแป๊บนึงนะ แมวก็ใส่หมวก
甜蜜蜜，
เดี๋ยวต้องทำท่าแมวเพราะแมวเขาเปิดมากกว่านี้เดี๋ยว
甜蜜蜜。
เสร็จปุ๊บ